จะไปไหนน่ะ
ไปเซเว่นน่ะ
อ๋อ รีบไปรีบมานะ ว้าย เพื่อนฉันไปไหนเลย
<laughs> ฉันต้องกวนตีน
เฮ้ย นายมีอะไรน่ะ
เดี๋ยวก็รู้ อยากมีเรื่องมาใช่ไหม นี่แหละ นี่ นี่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ที่มาแล้วกู เฮ้ย กลับดีกว่า เข้าเซเว่นปลอดภัยที่สุด
เออฉันเจ็บนะเฮ้ย
แกไม่เจ็บหรอก นี่ นี่
เออ
นี่ เฮ้ยใครวะ
อ่า
ยิงแม่งเลย เจอ เฮ้ย ยิง
เออ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
ย่า อือ
เฮ้ย หยุด
เอ้ย เพื่อนเป็นไรไปเนี่ย เอ้ย เกิดการระเบิด เกิดการระเบิด เอื้อ ไม่นะพวกเราตาย ไม่